ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าพวกเราทุกคนโชคดีมากที่เกิดในยุคนี้ เป็นยุคที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของสื่อบนโลกโซเชียล และสามารถมีรายการเป็นของตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งช่องโทรทัศน์เลยค่ะ พวกเราทุกคนสามารถจะมีคลิปวิดีโอแบบมืออาชีพ ได้ด้วยวิธีง่ายๆ โดยมือถือของเราเองค่ะ ถ้าท่านอยากจะมีคลิปวิดีโอ DX-Expert เหมือนท่านผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆ ท่านสามารถทำเองได้ด้วยวิธีง่ายๆ แบบไม่ต้องเสียตังค่ะ เรามาเริ่มต้นทำคลิปวิดีโอด้วยเทคนิคง่ายๆ 9 ขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การ Create Topic หมายถึงการวิเคราะห์วัตถุประสงค์ของการสื่อสารด้านเนื้อหา เพื่อให้ครบและตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด ขั้นที่ 2 Create Storyboard การใส่หัวข้อหรือเขียนสคริปต์เพิ่มเติมจากหัวข้อที่เรากำหนดไว้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 3 Video Record มาเริ่มถ่ายทำวิดีโอพร้อมเสียงบรรยายตามหัวข้อเรื่องและสคริปต์ที่ได้ออกแบบไว้ ข้อที่ 4 Media Creating เป็นการหา Image Video Footage หรือสไลด์มาประกอบทำให้การนำเสนอเนื้อหาน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 5 Course Development การนำขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 4 มาเรียบเรียงและตัดต่อให้เป็นเรื่องราวตาม Storyboard
ขั้นที่ 6 เพื่อให้วิดีโอน่าสนใจและเป็นไปตามมาตรฐานของ DX-Expert ท่านสามารถเพิ่มความน่าสนใจด้วยเสียงเพลงประกอบต่างๆ และเพื่อให้เกิดมาตรฐานเดียวกันกับ DX-Expert ทุกท่าน
ทุกคลิปท่านอย่าลืมที่จะต้องใส่ชื่อของ Expert ไว้ด้านนี้นะคะ มุมด้านล่างตรงนี้ค่ะ และสำหรับหัวข้อในการ Transformation ท่านก็อย่าลืมพาดหัวไว้ด้านบนด้วยนะคะ สิ่งที่ Digital Expert Transformation ทุกคนไม่ควรลืมนะคะในการทำคลิป ก็คือท่านต้องใส่คลิปเปิดและคลิปปิดของ DX Transformation ไว้ด้วย และตรงนี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่สมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะใช้งานและนำเสนอต่อสาธารณะแล้วค่ะ
ขั้นตอนที่ 7 เป็นการแปลงวิดีโอให้อยู่ในรูป MP4 เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อได้ไฟล์ที่พร้อมจะใช้เผยแพร่ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 8 ให้ทุกท่านทบทวนวิดีโอที่ทำสำเร็จตามกระบวนการทั้ง 7 ขั้นตอนอีกครั้งว่า ท่านได้นำเสนอเนื้อหาได้ครบถ้วนตามหลักการ DX Transformation และมีการเรียบเรียงและนำเสนอตามรูปแบบของ DX-Expert ทั้งส่วนเปิดและส่วนปิดท้ายได้ครบสมบูรณ์หรือไม่ ด้วยกระบวนการ 9 ขั้นเพียงเท่านี้ ท่านก็สามารถส่งชิ้นงานวิดีโอของท่านขึ้นระบบ ATSI Expert Platform กันได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับเทคนิคการทำวิดีโอคลิปเบื้องต้นด้วยตนเอง
และสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าท่านสามารถทำชิ้นงานวิดีโอออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ท่านก็จะสามารถแบ่งปันความรู้ของท่านได้มากยิ่งขึ้นค่ะ